ซึ่งประธานสภาอย่างที่บอกว่ามีบทบาทสำคัญในการที่จะบรรจุวาระไม่ว่าจะเป็นร่างแก้ไขต่างๆกฎหมายต่างๆไปจนถึงการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะแต่ที่ก้าวไกลอยากได้เนี่ย โดยบอกว่าจะผลักดันกฎหมายเขามี การกำหนดมาแล้วว่าจะผลักดันในฐานะรัฐบาล 45 ฉบับด้วยกันนี่เป็นเหตุผลสำคัญนะคะที่ก้าวไกลก็บอกว่าจะต้องขอตำแหน่งประธานรัฐสภาให้นอกเหนือไปจากเรื่องของการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีค่ะถ้าเกิดว่าไปดูโพสต์ของก้าวไกลเมื่อวานนี้เนี่ย Facebook ของพรรคก็ไล่เรียงแล้วนะคะว่ากฎหมายทั้ง 45 ฉบับมีอะไรบ้างเกี่ยวข้องกับด้านไหนบ้างหนึ่งในกฎหมายที่เป็นไฮไลท์ที่ทางพรรคพยายามผลักดันมาตั้งแต่ช่วงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็คือกฎหมายสุราก้าวหน้าค่ะก็จะอยู่ในหมวดหมู่ของกฎหมายเศรษฐกิจเป็นการผลักดันพรบสรรพสามิตนั่นเองนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าจำกันได้สักประมาณ6เดือนก่อนค่ะร่างแก้ไขพรบสรรพสามิตสุราก้าวหน้าเนี่ยเคยสร้างความฮือฮามาแล้วนะคะเพราะว่าเป็นกฎหมายที่ผลักดันมาจากฝ่ายค้านแล้วก็ผ่านโหวตในวาระที่1นั่นหมายความว่ามีสสของรัฐบาลมาเกี่ยวข้องด้วยนะคะแต่ว่าพอจะเข้าสู่วาระที่2ที่3เนี่ยมีการออกเป็นกฎกระทรวงมาจากทางครม.ปาดหน้ากฎหมายสุราก้าวหน้าที่จะเข้าสู่การพิจารณาในวันถัดไปด้วยนะคะในการแก้ไขกฎกระทรวงค่ะเขาไปพูดถึงเรื่องของใบอนุญาตสุราแช่สุรากลั่นกรณีทำขายนั่นก็คือสุราแช่เนี่ยยกเลิกข้อกำหนดในเรื่องทุนจดทะเบียน10ล้านกำลังการผลิต 100,000 ถึง 1 ล้านลิตรต่อปีส่วนกรณีทำกินเองกำหนดว่าจะต้องไม่เกิน200ลิตรต่อปีนะคะแต่ว่าถ้าเป็นสุรากลั่นชุมชนขยายจากไม่เกิน5แรงม้ากำลังคนไม่เกิน7คนก็ให้เป็น SML ก็คือมีขนาดกลางเพิ่มขึ้นมาขยายกำลังการผลิตไม่เกิน50แรงม้ากำลังคนไม่เกิน50คนค่ะแต่ว่าทีนี้เนี่ยคนที่เป็นหัวหอกหลักในการผลักดันกฎหมายสุราก้าวหน้าอย่างคุณเท่าพิภพลิ้มจิตรกรณขณะนั้นดิฉันเคยโทรศัพท์ไปสอบถามเหมือนกันก็ยืนยันกับดิฉันนะคะว่าการแก้ไขให้เป็นพรบเลยเนี่ยมันมีศักดิ์มีสิทธิ์มากกว่าการแก้ออกมาเป็นกฎกระทรวงอยู่แล้วและร่างของก้าวไกลก็ไปไกลกว่าการแก้ไขกฎกระทรวงแน่ๆนะคะทีนี้ลองมาดูกันว่าในร่างของก้าวไกลเนี่ยมีอะไรบ้างก้าวไกลเชื่อว่าร่างของเขาจะช่วยในการกระจายรายได้ให้ครอบคลุมผู้ประกอบการขนาดย่อยป้องกันการผูกขาดของผู้ค้ารายใหญ่จากเดิมเงื่อนไขในมาตรา 153 ใครจะผลิตเนี่ยต้องไปยื่นขอกับอธิบดีกรมสรรพสามิตและต้องทำตามกฎเกณฑ์เงื่อนไขข้อกำหนดต่างๆแต่กฎเกณฑ์ที่ว่าตอนนี้ยกเลิกไปโดยกฎกระทรวงไปแล้วนะคะแต่ตอนนี้แน่นอนแหละว่าทางก้าวไกลเดินหน้าผลักดันเป็นกฎหมายแน่ๆก็จะมีการเปลี่ยนแปลงถ้อยคำในมาตรา 153 ที่ว่าผู้ใดจะผลิตหรือมีเครื่องกลั่นแอลกอฮอล์ไว้ในครอบครองจะต้องยื่นคำขออนุญาตต่ออธิบดีก็จะให้เป็นว่าผู้ใดประสงค์ผลิตสุราเพื่อการค้า ให้ยื่นคำขออนุญาตต่ออธิบดี คือจะเน้นในเรื่องการค้าโดยเฉพาะนะคะ นอกจากนี้ก็จะไม่กำหนดกฎเกณฑ์การผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์ไม่กำหนดทุนจดทะเบียน แต่ยังกำหนดสัดส่วนผู้ถือหุ้นสัญชาติไทยค่ะ ก็เชื่อว่าการผลักดันเนี่ยจะทำให้เกิดผลพลอยได้หลาย ๆ ทาง นั่นก็คือเพิ่มรายได้เกษตรกร จากการนำผลผลิตทางการเกษตรมาทำสุราได้อีกทาง และมองว่าจะเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยค่ะ โดยชูเครื่องดื่มท้องถิ่นนี่แหละเป็นจุดขาย เชื่อว่าจะช่วยกระจายรายได้ในตลาดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ตอนนี้มูลค่าประมาณ 4 แสนล้านบาท ไปสู่ผู้ประกอบการจากเดิมที่แบ่งเค้กกันในกลุ่มผู้ประกอบการรายใหญ่ไม่กี่รายเท่านั้น และนำไปสู่การลดการผูกขาดได้ในที่สุดแต่ว่าคุณผู้ชมนั่นเป็นร่างที่ถูกตีตกไปแล้วนะคะ แต่ตอนนี้พอก้าวไกลเป็นรัฐบาลได้สิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาล ก็ประกาศมาแล้วล่ะว่าเดินหน้าต่อแน่ๆ ก็เชื่อว่าจะผลักดันร่างนี้ล่ะค่ะ และตอนนี้ก็มีการรับลูกจากฝ่ายต่างๆ แล้วนะคะ ดิฉันอยากจะให้ไปดูโพสต์นี้ค่ะ ยกตัวอย่างเลย สัปดาห์ก่อน คุณเท่าพิภพเนี่ยขึ้นโพสต์ขอบคุณคุณปิติภิรมย์ภักดีเลยนะ คุณปิติเป็นกรรมการรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่ซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการเบียร์รายใหญ่ของประเทศด้วย คุณปิติเนี่ยยืนยันนะคะว่าเห็นด้วยกับสุราก้าวหน้ามาตั้งแต่ต้นแล้ว แม้ว่าตัวเองอาจจะได้รับผลกระทบในเรื่องของการทลายทุนผูกขาด แต่ก็มองว่าการค้าเสรีย่อมมีคู่แข่งที่ก็ต้องปรับแผนกันไป และทางบริษัทเองก็มีธุรกิจอื่นนอกเหนือจากเบียร์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนทางกรมสรรพสามิตเองวันก่อนก็ออกมาขานรับนโยบายสุราก้าวหน้าอยู่แล้วนะคะ ทางโฆษกกรมสรรพสามิตก็บอกว่าจริง ๆ แล้วนโยบายนี้เนี่ยมันก็สอดคล้องกับทิศทางของกรมที่ได้ปลดล็อกเงื่อนไขให้ผู้ผลิตทุกขนาดไปแล้ว ตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายน 2565 ที่ได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่ ดังนั้นทางกรมก็ไม่ได้มีข้อจำกัดข้อกำหนดใด ๆ ขึ้นมานะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าไปดูเฉพาะผู้ผลิตสุรา มีผู้ผลิตในทุกขนาดค่ะ ทั้งเล็กกลางใหญ่ รายเล็กหรือว่าระดับชุมชนเนี่ยตอนนี้มีผู้ผลิตอยู่แล้วนับพันราย แต่ว่ารายกลางนั้นตั้งแต่เปิดเงื่อนไข ตอนนี้ยังไม่มีผู้ผลิตขนาดกลาง ยื่นจดทะเบียนเป็นผู้ผลิตเข้ามามากนักค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเงื่อนไขของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่น ฝั่งของกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับในเงื่อนไขด้วยอย่างเรื่องของการทำเบียร์มันจะมีเรื่องของน้ำเสียเรื่องของสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ส่วนรายใหญ่ตอนนี้มีจำนวนไม่มากนักนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ามูลค่าการค้า มูลค่าการตลาดสุรามันคงอยู่ที่ราวๆ 4 แสนล้านบาทต่อปีมานานละ ถ้าจะลงมาเล่นเพิ่มอาจจะไม่คุ้มค่าต่อการลงทุนค่ะ สาเหตุหลักอาจจะเป็นเพราะว่ามีการห้ามการโฆษณาเพื่อป้องกันนักดื่มหน้าใหม่ แต่ถ้าจะมีผู้ผลิตเพิ่ม เรื่องนี้ทางกรมมองว่าก็จะเป็นผลดีนะคะ เพราะว่าน่าจะจัดเก็บรายได้เพิ่มขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ